คนกระเพราหมึกครับทุกคน อือหือมา อืม กระเพราหมึกผัดแห้งๆผัดฉ่ำๆเลยครับทุกคนเผ็ดๆเครื่องไม่อั้นนะครับอืมน่ากินมากดูสิเครื่องแน่นๆเลยฮะ โปะด้วยไข่ดาวครับฉ่ำๆเลย สวัสดีครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กิน <coughs> ยังไออยู่เลยครับทุกคนโอ้ยกว่าจะได้กินทั้งจามทั้งอะไรอย่างเงี้ยคือมันเผ็ดมากครับมันจัดจ้านมากเลยครับทำเองเลยนะครับวันนี้ ไม่ต้องมีพริกน้ำปลาครับเพราะว่าเราปรุงได้รสชาติที่เราต้องการแล้วทุกคนกระเพราหมึกครับทุกคนอือมากินกันเลยนะครับ มีน้องขอว่าพี่กี้คะขอแบบพี่กี้กินแบบไม่พูดได้ไหมคลิปนี้จะพยายามไม่พูดนะครับลองดูว่าทุกคนชอบหรือเปล่า อืม อืม อ้ำ เผ็ด ไข่ดาว เจาะออกมา ไหลเยิ้มๆ ขอพูดหน่อยนะมันอึดอัดเหมือนกันนะ <laughs> ดูพวกเครื่องต่างๆที่ใส่เข้าไปครับทุกคน ปลาหมึกวางโปะ ฟินมาก หมึกแบบตัวแน่นๆ เป็นการเคลียร์อาหารนะครับ เป็นอาหารที่เหลือจากคลิป พี่เก่งลายพราง อันนี้เป็นหมึกพี่เก่งลายพราง แต่วันนี้กี้ซื้อหมึกไข่แดดเดียวมาด้วยครับทุกคน แบบนี้เอามาผัด เรื่องหนุบหนับดีมาก อาหารที่ บ้านไหนก็ต้อง ชอบกินหรือเปล่า อืม ไข่ดาว มัน ยังเยิ้มๆอยู่ ผัดเองนี่มันอร่อยมากเลยครับทุกคน เนี่ยหมึกชิ้นโตๆ อยากพูด <laughs> ผัดแบบนี้ครับ ผัดแบบแห้งๆหน่อยอะทุกคนไม่ต้องใส่น้ำอะครับผมมันจะมีน้ำจากกะเพราที่มาแบบว่าล้างแล้วก็แช่แช่ไว้อยู่นิดเดียวแค่นั้นพอแล้วมันจะได้แบบ ความฉ่ำแบบเนี้ย กี้เป็นคนชอบกินข้าวมากครับ ชอบกินข้าวมากกว่ากินกับด้วยซ้ำไป ข้าวจะหมดละกับยังเหลือเต็มเลย คนอีสานเนาะทุกคนเนาะ เราอะ ถูกฝึกให้กินข้าว เพราะว่าเราเรามีข้าวเยอะข้าวไม่ต้องซื้อแต่กับเราต้องซื้ออย่างเงี้ยครับกับเหลืออย่างเงี้ยเราไปทานมื้ออื่นได้ มื้อหลังได้ หมึกไข่แดดเดียวเนี่ยทุกคน กี้ถามพ่อค้าว่าเอาไปทำอะไรกินได้บ้างนอกจากการทอดเขาทำได้หมดทุกอย่างเลยอืม เอาไปต้มยำ เอาไป ต้มจืด อร่อย ผัดกะเพราฉบับคนขี้เกียจหน่อยๆ กะเพรามาทั้งต้นเลย <laughs> บางทีใส่พริกมาเราก็ไม่ต้องกินให้หมดหรอกครับ ออกบ้าง สะใจ ดูพริกที่กองมาสิ <laughs> เอาละครับเรียบร้อยสำหรับกะเพราหมึกในวันนี้กะเพราหมึกไม่ใช่ปลาหมึกเพราะหมึกไม่ใช่ปลานี่นะครับผมอ่ะใครใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กี้ด้วยนะครับ เราจะได้มีกำลังใจในการเดินต่อไปขอบคุณทุกคนมากเลยครับกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินสวัสดีครับ บ๊ายบาย